สวัสดีค่ะ DA SARUDA_L นะคะ วันนี้ดาจะมารีวิว ATOMY Evening Care นะคะ ตัวนี้จะมี 4 ตัวนะคะ จะมี Deep Cleanser Foam Cleanser Peeling Gel Peel Off Mask ค่ะ เรามาดูตัวแรกกันนะคะ Deep Cleanser คำว่า Deep เนี่ยแปลว่าลึกนะคะ ก็หมายถึงทำความสะอาดอย่างล้ำลึกนั่นเอง ลบเครื่องสำอาง ขจัดสิ่งสกปรกจากรูขุมขน รวมถึงไขมันบนใบหน้า และตัวนี้เนี่ยยังเพิ่มความชุ่มชื้น ผิวนุ่มนวล น่าสัมผัสอีกด้วยค่ะ ค่ะ ตัวที่ 2 ของเรานะคะ จะเป็น foam cleanser นะคะ คือโฟมล้างหน้า ATOMY นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยช่วยลดสิวผดผื่น สิวอักเสบ สิวเสี้ยน สิวอุดตัน สิวหัวหนอง และตัวนี้เนี่ยยังช่วยทำให้หน้ากระจ่างใสด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยชุ่มชื้นไม่แห้งตึงค่ะ ตัวที่ 3 นะคะก็คือ peeling gel นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันดีมาก ช่วยกำจัดสิวผิวที่ตายแล้ว พร้อมรับการบำรุงนะคะ บำรุงผิวให้กลับมานุ่มชุ่มชื้น ควบคุมความมัน เผยผิวกระจ่างใส ตัวนี้เนี่ยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วยนะทุกคน ตัวที่ 4 จะเป็น peel off mask นะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยดูแลรูขุมขน กระจัดสิ่งอุดตัน กระชับรูขุมขน กระชับใบหน้านะคะ เผยผิวกระจ่างใสอีกแล้ว และตัวนี้เนี่ยยังเพิ่มความยืดหยุ่น กระชับเต่งตึง เลือดไหลเวียนได้ดีด้วยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวดาจะทดสอบให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะที่เขียนคิ้วนะคะ มาขีดขีดขีดเลยค่ะ แล้วก็ใช้ลิปอีกทีนะคะ สมมุติว่าแต่งหน้านะคะ แล้วเราก็จะใช้ Deep Cleanser นะคะ มาทำความสะอาดบนใบหน้าของเรานั่นเองค่ะ นี่ดูซิว่าจะช่วยลบเครื่องสำอางได้ไหม บีบออกมานิดเดียวนะคะ เพราะว่าทำความสะอาดลึกจริงๆค่ะ แล้วก็นวดเบาๆนะคะ นวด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 เบาๆ นวดเบาๆ นวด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  นี่ทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่ามันเริ่มจางแล้วเห็นไหมมันเริ่มแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเกลี่ยออกจะหมดแล้วอ่ะ มันจะหมดแล้วอ่ะทุกคนดูสิ นี่มันจะหมดแล้วว่าดู แล้วเราก็จะล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ล้างแล้วก็ถูเบาๆค่ะ ถูเบาๆ ดูสิมันสะอาดไหมสะอาดไหมสะอาดไหมโอ้สะอาดมากเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ดูสิสะอาดหมดจดเลย ต่อไปเราก็จะใช้ foam cleanser นะคะ เพราะว่าเราใช้ Deep Cleanser เนี่ยมันจะมีความมันใช่ไหม เราก็จะใช้ foam cleanser มาล้างอีกทีให้สะอาดนะคะ นี่บีบนิดเดียวค่ะ เพราะว่าฟองมันเยอะแล้วก็นุ่มมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะถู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 ไว้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ถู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 เลยค่ะ ถูทำความสะอาด ถูทำความสะอาด แล้วก็ล้างออก ล้างออก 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 เพราะว่ามันออกหมดเลย ความสกปรกไปหมดแล้ว ดูสิสะอาดที่สุดเลย ดูสิคะ คลีนมากเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ peeling gel ตัวนี้เนี่ยจะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว มันจะเป็นเจลใสๆนะคะทุกคน แล้วก็ทาให้ทั่วๆ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 1 นาทีค่ะ แล้วก็ถู ถูเลยค่ะ ถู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 นะคะ ตัวนี้เนี่ยขี้ไคลออกมาด้วยค่ะทุกคนดาชอบตัวนี้มาก เพราะว่าขี้ไคลก็ออกมา มันเหมือนสาดมากอะ ตัวสุดท้ายของเราก็คือ Peel Off Mask โอเค ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ ดูนะคะทุกคน ทุกคนดูเนื้อมันนะ จะแบบเหนียวเหนียวเหมือนกาวอะประมาณนี้อะ แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ทาให้ทั่วนะคะ แล้วก็รอให้แห้งนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันดียังไง มันเพิ่มความยืดหยุ่นกระชับเต่งตึงอะและที่สำคัญเลือดไหลเวียนได้ดีด้วยนะคะทุกคนค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะทุกคนค่ะ ATOMY Evening Care นะคะ ดีมากเลยค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย